กฎของการสร้างความขาดแคลน อยากให้เขาคลั่งรักต้องทำให้เขาเนี่ยเห็นค่าครับ แต่ถ้าคุณพยายามวิ่งไล่ล่า คุณจะไม่มีราคาในสายตาเขาครับ กฎของการสร้างความขาดแคลนหมายความอะไรหมายความว่าคุณต้องมีวิธี วิธีการพูดแบบมี layer ครับสมมุติครับเขาทักมาว่างคุยหรือเปล่าต่างๆพวกนี้ ให้บอกว่าสักครู่หนึ่งพอดีกำลังทำงานอยู่เดี๋ยวทักกลับไปห้ามบอกว่าว่างวิธีการคุยมันต้องมี layer ครับมีคนใหม่แล้วหรือยังสิ่งที่คุณควรตอบคือย้อนกลับไปว่าแล้วอยากให้ฉันมีหรือเปล่าคุณคิดว่าฉันมีหรือยังอะไอ้ต่างๆพวกนี้ที่มันดูเหมือนกับว่าคุณมีลูกล่อลูกชนในการพูดครับ สามจุดสอง ครับจงทำให้เขาเห็นว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องมีเขาก็ได้คนที่หาเงินได้ด้วยตัวเองไม่ได้และต้องขอเงินสามีใช้คุณจะเป็น under ตลอดนอกจากว่าคุณใช้เทคนิคจากคอร์สสั่งจิตให้เขาเปย์นะ คุณจะเป็น under ตลอดแล้วถ้าคุณบอกเนี่ยฉันอยู่ไม่ได้เพราะคุณยังไม่ส่งเสียคุณไม่เลี้ยงดูฉันเนี่ยฉันจะเอาเงินที่ไหนฉันจะเอางานที่ไหนต่างๆพวกนี้แล้วคุณทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยชีวิตของคุณนี่มันต้องพึ่งพาเงินของเขาอย่างเดียวนะ คนมันจะดูถูกคุณครับแล้วมันจะไม่มองคุณที่ความเซ็กซี่มันจะไม่มองตรงนี้เลยครับมันจะคิดว่ามันเป็นนายชีวิตของคุณทันทีครับครูคมพยายามเตือนนักหนานะครับลูกศิษย์ครูคมคือ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าฝากชีวิตไว้กับผู้ชาย สามจุดสาม ครับยิ่งมีคนสนใจคุณเยอะยิ่งมีเสน่ห์ครับสิ่งที่มันทำให้คุณดูไม่มีเสน่ห์ที่สุดเลย คือคุณทิ้งสังคมของคุณเองคุณทิ้งเพื่อนสมัยเรียนคบหานู่นนี่นั่นกันคือเพื่อนรุ่นไหนก็ตามแต่คุณทิ้งคุณกะคุณกะว่าชีวิตนี้อุทิศเพื่อครอบครัวความรักความสัมพันธ์หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์สิ่งนี้ทำให้เสน่ห์ของคุณหายไป เพราะมันทำให้แฟนของคุณรู้ว่าคุณอ๋อคุณไม่มีทางไปไปไหนไม่รอดหรอกเพราะเนี่ยเขาจะทำไงกับคุณก็ได้เพราะคุณไม่มีทางไปนี่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ทิ้งสังคมของคุณไม่ทิ้งเพื่อนของคุณคุณยังมีสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมให้ไปเที่ยวไปกินนะครับไปต่างๆพวกนี้สิ่งนี้ทำให้คุณมีเสน่ห์กว่าเพราะอีกฝ่ายมันกลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่าไหมคุณจะออกนอกลู่นอกทางไหม จะมีคนยุแยงให้คุณกับเขาเนี่ยทะเลาะกันไหมคุณจะมีความสุขมากกว่าไหมเพราะงั้นเนี่ยยิ่งมีคนสนใจคุณเยอะคุณจะยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งคุณมีสังคมคุณจะยิ่งมีเสน่ห์แต่วันนี้เสน่ห์ของคุณมันหายไปเพราะคุณอุทิศให้กับความรัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับครูคมมีจิตวิทยาเนี่ยมันจะมีสี่สิบพฤติกรรมครับทำให้แฟนมองว่าเราคือรางวัลชีวิตครับคุณสร้างความขาดแคลนไม่พอแต่ต้องทำให้ฝ่ายรู้สึกว่าคุณนี่คือรางวัลชีวิตหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเมื่อคนคิดว่า เขาหาเราจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเนี่ยมันจะไม่พยายามเอาคนอื่นมาแทนที่คุณ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นของตายเป็นสัตว์เลี้ยงในความสัมพันธ์เป็นขอทานความรัก เขาเลยกล้าครับที่จะเอามือที่สามมาแทนที่คุณครับเพราะเนี่ยวันนี้คุณต้องตีกรอบสมองของอีกฝ่ายให้คิดว่าคุณคือรางวัลชีวิตที่เขาหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับให้พิมพ์รหัสครับรางวัลครับตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับเดี๋ยวบอทจะส่งให้กับคุณทั้งหมดเลย ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ